ชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมาย หลากหลายให้ต้องเผชิญ ความหลังอีหลา ห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหกละเหิน เดินทางความฝันมาไกล หลายเทื่อฮ้องไห้ มีดราม่า ร้อยพันปัญหา
ต้องมา
หาทางแก้ไข
เมตตาแน่เด้อ รู้ตนแน่เด้อ
ฝากเป็นแรงใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกล กอดใจหล่าแน ฮอยแผล ในใจบ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ
ปัญหา
เข้ามารังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง
แฟนเพลงปลอบใจเทคแคร์
มื้อนี้ต้อง
แท้แท้
กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายถึงดราม่า ชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอย
ค่อยๆเซ็ดรอยน้ำตา ขอบคุณหลาย
แรงใจที่มอบให้มา หากแพงรู้ตนคำลา ให้เศร้าดราม่าอีหลาแน่เด้อ ปั่นเพลงน้องไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะมานั่งคุยกันเนาะ แพ้ ในใจบ่มีใครเห็น ชีวิตลำเค็ญ
ปัญหา
เข้ามาหลังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง ปลอบใจเทคแคร์ มือนี้ต้องมีแท้ๆ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่าชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอย
ค่อยๆเซ็ดลอยน้ำตา ขอบคุณหลาย
แรงใจที่มอบให้มา หากแพงรู้ตนคำลา ให้เศร้าดราม่าอีหลาแน่เด้อ ดีใจดีใจนะคะ วันนี้เรามานั่งพูดนั่งคุยฉลองยอดวิวกันเนาะสำหรับ สี่ วันกับยอดวิว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งพัน กว่าๆไหมคะ ในใจ บ่มีใครเห็น นี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสามนะคะ ยอดวิว แล้วก็คอมเมนต์อีก สองหมื่นเก้าพัน นะคะ สุดยอดเลยเนาะ คอมเมนต์อีก สองพันเก้าร้อย ขอโทษขออภัย เอฟ ซี พลังบวกทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พลังบวกนะคะ เอฟ ซี หล้าลำละครอินสีเชียงใหม่ แล้วก็ เอฟ ซี ของ วี วี News นะคะ วันนี้เจอกันในคลิป ล่าสุดเนาะสำหรับ วี วี News นะคะ เป็นคลิปที่มีความสุขนะคะ เรามาฉลองยอดวิวกันดีกว่านะคะ ซึ่ง สี่ วันยอดวิวนะ ปัจจุบันนี้ก็คือ หนึ่งแสน นะคะ หนึ่งแสน ขณะที่แอดอ่านไปเนาะ ก็ยอดวิวก็ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสี่ แล้วนะคะ ยอดวิวขึ้นมาเรื่อยๆเนาะสำหรับหล้าลำละครอินสีเชียงใหม่นี่ จากเมื่อกี้ยัง สามร้อยสิบเก้า นะคะ ตอนนี้ยอดวิว no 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 โอเค หล้าลำละครของเรา สุดยอดจริงๆนะคะ ยอดวิววิ่งขึ้นตลอด นี่ รันไปเรื่อยๆ อู้ แป๊บเดียว เมื่อกี้ยัง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสาม ขณะนี้นะคะ เพิ่งผ่านไป สี่ นาที ยอดวิวดูนะคะ เอฟ ซี พลังบวกทุกคนทุกท่านเนาะ ยอดวิวตอนนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบ นะคะ สี่ นาทีขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ กว่าเนาะ สุดยอดจริงๆ ปรบมือรัวๆนะคะ ยินดีและดีใจกับศิลปินของเราเนาะ หล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ เอฟ ซี อย่างเราก็ภูมิใจนะคะ ภูมิใจในผลงานของน้องเนาะ การร้องนะคะ แล้วก็ยังจะมีเรื่องดีๆอีกเนาะ สำหรับการที่น้องจะไปรับเชิญนะคะ ที่มุกดาหารวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง ก็ที่ขอนแก่นนะคะ สำหรับใครที่จะซื้อบัตรซื้อปี้ก็อย่าลืมนะคะ ซื้อในกลุ่มปิดเนาะ แล้วจะมีอยู่ในเพจบ้านฮักเป็ดน้อย สามารถเข้าไปซื้อบัตรซื้อปี้ได้นะคะ ในกลุ่มปิดเนาะ ส่วนใครที่จะไปดูสดๆก็คือไปดูได้สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ที่บ้านฮักเป็ดน้อย แล้วก็ในไปดูได้สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ย้ำบ่อยๆเนาะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม ที่มุกดาหารนะคะ แถวบางทราย บางทรายใหญ่นะคะ บางทรายใหญ่ บางทรายน้อยก็ใกล้ๆกันนะคะ ไปดูได้ไปให้กำลังใจกันได้เนาะ ว่างก็ไปนะคะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสาม ที่มุกดาหารเนาะ เราก็ไปให้กำลังใจศิลปินหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่กันนะคะ ดีใจดีใจเนาะ ดีใจกับตัวเลขของเพลงหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่ในเพลงกอดใจให้หล่าแน่ ซึ่งก็เพิ่งปล่อย เอ็ม วี นะคะ เอ็ม วี มาสี่วันนะ โอ้โห ยอดวิวเป็นที่น่าพอใจนะคะ ดีใจด้วยเนาะ น้องหล้าลำละคร ดีใจจริงๆนะคะ มัน มันเป็นไป เป็นไปอย่างที่เราตั้งใจไว้ เราก็ดีใจนะคะ ถือว่าประสบผลสำเร็จในอีกระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราจะไม่หยุดเชียร์นะคะ เชียร์ต่อไปนะคะ เชียร์ต่อไป เชียร์ไปเรื่อยๆเนาะ ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดปั่นนะ เป้าหมายก็จะนี่ โอ้โห ไวมากเลยนะคะ ไวมากเลย ดีใจ ดีใจ นี่ คอมเมนต์ก็ประมาณจำนวนการกดชอบนะคะ กดชอบประมาณ สองพัน เนาะ สองพันเก้า นะ ส่วนยอดดูนะขณะนี้เมื่อกี้ยัง หมื่นสี่พัน อยู่นะคะ ยอดดูพุ่งไวมากนะคะ ไม่ถึง สิบ นาทีด้วยซ้ำเนาะ เก้า นาทีได้ไหมนี่ เก้า นาทีกว่าๆนะคะ ยอดวิว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันร้อยเจ็ดนะคะ ยอดวิวมัน โอ้โห สุดยอดจริงๆนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ คือไม่อัปเดต อัปเดตจริงๆมันน่าจะ สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์ที่ชื่นใจชื่นใจ คอมเมนต์ใหม่ๆนะคะ ซึ่งบางคอมเมนต์ก็ประมาณว่านะคะ จาก เอฟ ซี พวกเรานี่แหละนะคะ ที่เข้าไปคอมเมนต์เนาะ ขอให้ปังดังไปทั่วโลกเลยนะครับ เอฟ ซี พลังบวก ต้องช่วยกันปั่นให้ดีที่สุดที่เราจะทำได้กอดใจให้หล่าแน่นะคะ นี่ อันนี้คอมเมนต์น่ารักมากนะคะ จาก เอฟ ซี พลังบวกนะคะ คอมเมนต์ประมาณว่าความรักและความเอ็นดูยังอยู่กับหล้าลำละครเสมอมาดันดันนะคะ ดันดันครับ ว่างั้นเนาะ พร้อมดันครับ เนาะ ดันเพลงที่รอคอยชอบคุณ ขอบคุณแล้วก็ขอบใจทุกๆกำลังแรงใจที่มีให้ศิลปินที่เราชื่นชอบด้วยใจตรงกัน ไม่ต้องเด่นไม่ต้องดังนะคะ แต่ความรู้สึกดีๆ ยังคงประทับใจใน เอฟ ซี ทุกคน พลังบวก พลังบวกนะคะ รวมใจกันไว้แน่นๆ แล้วช่วยกันกอดใจให้หล่าแน๊นะคะ นี่เป็นคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ จริงๆแล้วคอมเมนต์ประมาณ สองพัน เนาะ สองพันเก้าร้อย แต่แอดก็จะเลือกอ่านนะคะ นี่อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าฟ้าลิขิตเอาไว้แล้วใน เอ็ม วี ต้องมีทั้งคนไทยและคนลาว สร้างสรรค์ความดีด้วยกันจริงๆนะคะ ถูกต้องเลยนะคะ ใน เอ็ม วี จะมีทั้ง เอฟ ซี ที่เป็นทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งทางฝั่งสปป.ลาวร่วมกัน แล้วก็รวมทั้งบรรยากาศนะคะ บรรยากาศก็จะมีทางฝั่งประเทศไทยแล้วก็ฝั่งทางประเทศลาว รวมทั้งบรรยากาศเก่าๆเนาะที่น้องเคย เคยอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรน้องเคยไปทำงานเนาะที่ว่าเป็นพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงนะคะทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กก็มีนะคะ บรรยากาศตอนนั้นก็คือในบรรยากาศของเมืองหลวงกรุงเทพของเรานะคะ นี่แหละนะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งเนาะ เพลงนี้นี่คอมเมนต์นี้เหมือนเหมือนแอดเลยนะคะความรู้สึกคอมเมนต์นี้ประมาณว่าเพลงนี้ฟังแล้วน้ำตาจะไหลน้องร้องได้ดีมากครับเชียร์น้อง ตลอดไปว่างั้นอีกคอมเมนต์หนึ่งสู้เด้อเป็ดน้อยกับกาบระยะทางยังอยู่อีกยาวไกลอดทนใจเย็นเก็บอารมณ์ให้ได้อย่าสนใจพวกที่อิจฉาจำไว้ยิ่งดราม่ายิ่งดังสู้ๆใช่ไหมคะยิ่งดราม่ายอดวิวก็ยิ่งพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นนะคะ นี่แหละนี่คือเพลงชีวิตจริงของคนคนหนึ่งอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่ถูกคนบางคนดราม่าเพราะความอิจฉา คนอื่นได้ดีกว่าตัวเองเพราะจุดๆๆไม่ขออนุญาตอ่านนะคะมันเป็นคำไม่เพราะเนาะ เพราะว่านิสัยก็ได้อ่ะ มันขี้อิจฉาคนอื่นอยู่แล้วนะคะ เหมือนจะจามเนาะ แล้วอีกคอมเมนต์หนึ่งก็ประมาณว่าบทเพลงแห่งกำลังใจและการต่อสู้หนึ่งกำลังใจให้น้องคำล่านะคะอีกคอมเมนต์หนึ่งคำล่าน่ารักทุกฉากเลยขอขอบคุณคุณอหลังคุณลมพัดไผ่ที่ซื้อเพลงให้นะคะขอบคุณอาจารย์พลที่แต่งเพลงให้ขอบคุณคุณ คุณอาจารย์เทค คอนสารเนาะสำหรับการเข้า ห้องอัดขอขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องพลังบวกแล้วก็ขอบคุณทีมงานบ้านฮักต่างๆขอขอบคุณทีมงานนะคะทีมงานถ่ายทำ เอ็ม วี ขอขอบคุณนักแสดงตัวประกอบทุกคนทุกท่านขอขอบคุณ เอฟ ซี คำล่าทุกคนแล้วก็ขอบคุณน้องคำล่าด้วยนะนี่เห็นไหมขอบคุณศิลปินด้วยนะคะก็เป็นคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะจาก เอฟ ซี พลังบวกของเรานี่แหละนะคะเมื่อเข้ามาดู ก็จะคอมเมนต์ประมาณนี้นะคะแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งประมาณว่าขอบคุณแทนน้องเนาะขอบคุณมิตรรัก แฟนเพลงทุกๆท่านที่คอยเป็นแรงใจแรงเชียร์ผลักดันศิลปินสาวสวรรค์ ที่ใฝ่ฝันจะเป็นนักร้องที่ตัวเองรักด้วยดีเสมอมานะคะ เห็นไหมขอบคุณแทนน้องด้วยนะคะคือเราเห็นเพลงเราก็ชื่นใจแล้วยิ่งเห็น ยอดวิวนะคะยิ่งชื่นใจเนาะดีใจดีใจนะคะเราก็นี่แหละ ร่วมยินดีกับน้องนะคะฉลองด้วยการร่วมยินดีและดีใจกับศิลปินหล้าลำละคอนอินศรีเชียงใหม่ในเพลงกอดใจให้หล่าแน๊นะคะ เป็นเพลงที่ เป็นเพลงที่ เอฟ ซี พลังบวกนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะถ้าไม่มี เอฟ ซี นะคะเพลงนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนรวมทั้งยูทูบเบอร์พลังบวกแล้วก็รวมทั้งผู้ที่อยู่เบื้องเบื้องหลังหลายๆท่านนะคะที่คอยผลักดันคอยช่วยเหลือเนาะสำหรับศิลปินหล้าลำละคอนอินศรีเชียงใหม่รวมทั้งกำลังใจหลายๆคนหลายๆท่านที่ส่งให้น้องเสมอนะคะไม่ว่าน้องจะเจอดราม่าเจออะไรก็พวกเรานะคะ คอยช่วยเป็นกำลังใจให้น้องตลอดนะคะ เราก็ดีใจกับน้องด้วยนะคะ เพลงออกมาดีเนาะ เพลงออกมาดีมาก ฟังแล้วน้ำตาซึมเลยนะคะ กอดใจให้หล่าแน่เนาะ เห็นเรื่องราวนะคะ เรื่องราวบางบางส่วนแค่นั้นนะคะสำหรับ เอ็ม วี นะคะ เรื่องจริงๆแล้วมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แค่บางส่วนนะ ที่พวกเราได้สัมผัสจริงๆมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เล่าทั้งวันก็ไม่หมดสำหรับเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนนี้ ศิลปินหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่นะคะ ที่พวกเราเนาะคอยให้กำลังใจมาตลอดนะคะ มันสุดยอดเลยจริงๆนะสำหรับเพลงนี้ฟังแล้วน้ำตาจะไหลจริงๆนะคะ เราก็ให้กำลังใจเป็ดน้อยนะคะ ก็คือให้กำลังใจด้วยการสนับสนุนช่องของหล้าลำละคร Official นะคะ ด้วยการเข้าไปนี่แหละ ปั่นเพลงกดไลค์กดแชร์นะคะ สุดท้ายแล้วเราก็จะได้เห็นผลงานเพลงที่พวกเราเชียร์นี่แหละนะคะ สุดท้ายก็จะขออนุญาตเปิดเพลงน้องอีกครั้งนะคะ เนาะ ขออนุญาตเปิดเพลงน้องนะคะ สุดท้ายแล้วแอดต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ให้กำลังใจตลอดทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนๆนะคะ ใน ใน ในการทำคลิปในการทำคอนเทนต์ของ วี วี News นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ บายบาย ฟังเพลงกันต่อเพราะจริงๆ อื้อหือ ตัวเลข
เส้นทางชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมาย
หลากหลายที่ต้องเผชิญ ความหวังอีหลา ห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหกละเหิน เดินทางความฝันมาไกล
หลายเทื่อฮ้องไห้ท้อใจยามมีดราม่า
หลายรอบ
ร้อยพันปัญหา ต้องมา ทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อ ลูตนแน่เด้อฝากเป็นแห่งใจ
พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกลกอดใจหล่าแน่ ฮอยแผล ในใจบ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ
ปัญหา
เข้ามาหลังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง
แฟนเพลง
ปลอบใจเทคแคร์ มื้อนี้บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหาร้องได้แล้วนะคะ
ลอยดามา
ชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอย
ค่อยๆเซ็ดลอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆ
แรงใจที่มอบให้มา หากแพงรู้ตนคำลา ให้เศร้าดราม่าอีหลาแน่เด้อ เชียร์ต่อไปนะคะ เชียร์เชียร์ดันดันเนาะ ปั่นปั่นเพลงหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่นะคะ ในเพลงของ กอดใจให้หล่าแน๊นะคะ เป็นผลงานเพลง ของศิลปิน จากสปป.ลาวนะคะ ผู้เดินตามหาฝันนั่นเองนะคะสำหรับน้องหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่เนาะเชียร์เชียร์ ในใจบ่มีใครเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามาหลังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง ปลอบใจและแค่ มื้อนี้บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่าชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอย
ค่อยๆ
เซ็ดลอยน้ำตา
ขอบคุณหลายๆ
แรงใจที่มอบให้มา หากแพงรู้ตนคำลา ให้เศร้าดราม่าอีหลาแน่เด้อ ยอดวิว พุ่งกระฉูดนะคะ บ๊ายบาย